รู้ถามไม่ต้องเกรงใจมัน อย่างเมื่อวานคุณทักษิณไปลงพื้นที่ปทุม ไปงานบวชอ๋อ ผมกลับมาแล้วครับนะเขาก็ไปยืนบนเวทีก็ไปหยั่งเสียงว่าเสื้อแดงจะเอาเขาไหม คนนั้นคนนี้จะเอาเขาไหมคะเขาก็คาดหวังว่าคนยังรักเขาอยู่ถามว่าคนรักทักษิณมีไหมมีแต่มีเท่าไหร่ผมไม่ทราบ นะครับแต่อย่าลืมนะปทุมธานีนะจังหวัดปริมณฑลทั้งหมดที่ใกล้กรุงเทพนะ ส้มทั้งแผ่นดิน คนเลือกส้มเนี่ยไม่มันเลือกที่อุดมการณ์ มันไม่ใช่ไปยึดติดว่าเอ้ยไอ้นี่พิธาไอ้นี่ธนาธรไอ้นี่ช่อไอ้นี่ปิยบุตร คนเลือกส้มนะบอกเลยนะ ให้คนเหล่านี้ธนาธรตายไปแล้วปิยบุตรตายไอ้ใครอ่ะพิธาตาย เขาก็ยังเลือกเหมือนผมเนี่ยผมเลือกอุดมการณ์เลือก วิสัยทัศน์ เลือกนโยบายถ้ามันยังอยู่ นะยังไม่โกหกตอแหลนะผมก็เลือกต่อแต่ถ้ามันโกหกตอแหลไปจับมือเขาอยากเป็นรัฐบาลอยากเป็นนายกอันนี้ผมก็จบกัน ผมก็ไปดูคนใหม่ว่าใครแม่งจะดีกว่าเดิม นะ แต่คุณทักษิณก็เน้นว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนดีเขา30 บาททุกรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านก็ไม่รู้จะมีคนชอบเท่าไหร่ก็ว่ากันไปด้านการเมืองคุณทักษิณก็คาดหวังว่าเขามาปรากฏตัวเนี่ยก็จะทำให้คะแนนเสียงของผู้สมัครนายกอบจ เป็นไงดีขึ้นผมไม่รู้แต่ปทุมธานีส้ม อีกคนนึงก็บิ๊กแจ๊สก็เอาออกมาถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสายภูมิใจไทยหรืออะไรก็ว่าไปแต่ก้าวไกลเขา ไม่ได้ส่งผู้สมัครเพราะอะไรเพราะที่นี่มันเล่นใช้เล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองลาออกก่อนกำหนดอะไรต่างๆก็ทำให้เขาหา ตัวละครที่จะมาหรือว่าหาตัวแทนที่จะมาลงสมัครนายกอบจไม่ทันเขาก็เลยไม่ส่ง เพราะฉะนั้นก้าวไกลไม่ได้สนับสนุนใครไอ้สองฝ่ายนี่ก็ทะเลาะกันไปแล้วก็แย่งกันเป็นใหญ่ ไอ้บิ๊กแจ๊สก็ เด็กเก่าทักษิณนะฉายามีวันนี้เพราะพี่ให้ ก็ว่ากันไปตอนนี้ก็เป็นไงก็ไม่อยากอยู่กับพี่แล้ว นะเพราะว่าอำนาจทางการเมืองก็อยากจะมีอำนาจสักคนเดียวก็แยกออกมาก็ไม่อยากไปอยู่กับพี่แล้ว นะเพราะฉะนั้นการเมืองก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางการเมืองแค่นั้นไม่มีอะไร วันก่อนเคยเป็นลูกน้องวันนี้ก็ไม่อยากแล้วอยากแยกตัวมาเหมือนกับสุชาติ แซ่เฮงท่านรัฐมนตรีสุชาติทุกก่อนอยู่กับพวกกำนันป๊อกตอนนี้ก็แยกออกมาแล้วคนละพรรค นะลูกกำนันป๊อกก็ไปเพื่อไทยถ้าจำไม่ผิดนะ สุชาติเคยอยู่กับกำนันป๊อกก็แยกออกมาคือถึงจุดหนึ่งเนี่ยทุกคนมันอยากเป็นใหญ่เป็นโตทั้งนั้นเนี่ยอยากมีอำนาจ อยากเป็นรัฐมนตรี พอเป็นรัฐมนตรีเสร็จก็อยากเป็นนายก ถ้าเป็นนายกแล้วอยากเป็นอะไร อยากเป็นนักโทษก็หนีก็ดีกันไปอยู่ต่างประเทศ นะครับอันนี้ก็คือเรื่อง